ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ก็มีเป็นน้ำมันสกัดเย็นนะคะ สนใจก็ โทรนะคะ โทรศัพท์ไปสอบถามพี่อนุวัฒน์01ได้นะคะ หรือถ้าใครสนใจไส้อั่วนะคะ ก็ ติดต่อที่คุณประดิษฐ์ได้เช่นกันนะคะ ใครที่สนใจหมวกก็ ทักไปที่คุณมนตรีไอเดียชาแนลนะคะ ทักไปได้นะคะ ส่วนใครที่ สนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ TP นะคะ เป็นพวกสกินแคร์ เป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นลดร้อนนะคะ ราคาถูกมากๆนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ซื้อเก็บไว้ใช้นะคะ หรือว่าเป็นของฝากก็ได้ สบู่ 10 ก้อนก็เหลือแค่ 550 บาทนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศแรงๆนะคะ อากาศแรงๆไม่ใช่พูดผิด ช่วงนี้นะคะ แดดแรงนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองหันมาสนใจนะคะ เกี่ยวกับการบำรุงผิวนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ทำให้ผิวเสียง่ายนะคะ ก็ สินค้านะคะ สินค้าของ TP นะคะ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้เลือกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะ ใช้แล้วดีนะคะ ใช้แล้วดีแล้วเราก็บอกต่อเพื่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณดวงตาสวรรค์นะคะ ขอบคุณพลังบวก พลังเงียบทุกท่านนะคะ ที่แวะมาเติมเต็มให้กับบ้าน Maai Story นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ ระวังเรื่องเครื่องดื่ม ระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ อาจจะทำให้เกิดท้องร่วง ท้องเสียได้นะคะ เพราะว่าอาหารเนี่ย พอเจออากาศร้อนๆเนี่ย ถ้าเราเวลาเรากินอาหารแล้วเราไม่มีช้อนกลางใช่ไหมคะ เราใช้ช้อนที่เราตัก เข้าปากเนี่ย แล้วเราไปตักอาหารรวมอย่างเงี้ย มันทำให้อาหารบูดเสียง่ายนะคะ ถ้าเรากินเข้าไปเนี่ย ท้องเราอาจจะเสียได้นะคะ นอกจากนั้นก็ ให้ระวังเรื่องการกินน้ำแข็งด้วยนะคะ อย่ากินน้ำแข็งเยอะนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงกินน้ำแข็งไม่ได้ก็ให้กินเป็นน้ำเย็นเอาก็ได้นะคะ แต่อย่าเย็นจัดนะคะ กินน้ำเย็นจัดก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมันจะ เจ็บคอจะทำให้เราไม่สบายได้นะคะ การที่เรามีสุขภาพดี นะคะ เหมือนกับเราก็ได้เปรียบแล้วนะคะ สุขภาพดีมีความสุขชีวิตเป็นชีวิตที่ได้เปรียบนะคะ แม้แต่มีเงินก็ซื้อสุขภาพไม่ได้นะคะ ซื้อสุขภาพไม่ได้ เราต้องทำสุขภาพของเราให้ดีขึ้นมาเองนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่เป็นไรหรอกกินนิดกินหน่อย เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวก็ไปหาหมอเอานะคะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ ทุกครั้งที่เวลาคุณไม่สบายคนรอบข้างก็อาจจะติดจากคุณได้ หรือตัวคุณเองเวลาไม่สบาย คุณก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ปกติสุขนะคะ สุขภาพดีมีความสุขนะคะ เป็นชีวิตที่ได้เปรียบอยู่แล้วนะคะ แม้มีเงินก็ซื้อความสุขนั้นไม่ได้นะคะจำคำพูดของมายไว้นะคะเพื่อนๆ คุณเอสนะคะ คุณเอส S My Story นะคะ ไลฟ์1 พฤษภา 67 ต่อไปนี้ ยาวๆถึง2 ชั่วโมงไม่มีเสียงเลยเงียบ ยังไงเนาะงงนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ คุณเอส คุณแพตตี้ Life in Thailand สวัสดีค่ะ คุณ S My Story นะคะ ก็งงนะคะ <laughs> งงงงงงงนะคะ อ่านแล้วก็เพิ่งจะเข้าใจนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ S นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ เสียงหาย ไม่ยินไม่พูดด้วยอะไรงงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณ S นะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน My Story นะคะ